ขอพูดถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกจ้าง
ผมขอ
คำค้านตกไปผมอยากฟัง ช่างน่าอาย ผมหมายถึงอาชีพครูที่มีหน้าที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้ กลับมีรายได้แค่พอกิน ไม่แปลกใจที่ครูบางคนไม่ให้ความเต็มที่กับเด็ก พูดกันตามตรง ครูควรได้เงินมากเหมือนหมอ หมอสามารถผ่าตัดหัวใจช่วยชีวิตเด็ก แต่ครูที่ดีสามารถเข้าถึงหัวใจของเด็ก และอนุญาตให้เด็กใช้ชีวิตที่แท้จริง ครูคือฮีโร่ที่มักถูกใส่ร้าย แต่พวกเขาไม่ใช่ปัญหา พวกเขาทำงานอยู่ในระบบที่ไม่มีทางเลือก หลักสูตรถูกออกแบบมาจากคนในกระทรวง คนที่ไม่เคยสอนใครเลยในชีวิต เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการสอบวัดผล พวกเขาคิดว่าการกาข้อสอบมั่วๆ จะเป็นตัววัดความสำเร็จ ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลย ความจริงคือการสอบแบบนี้มันหยามเกินกว่าจะใช้ได้ มันควรถูกยกเลิกได้แล้ว แต่คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้ มาฟังเจเคลลี่ดีกว่า เขาคือคนคิดค้นมาตรฐานการทดสอบ เขาบอกว่าการสอบแบบนี้มันหยามเกินกว่าจะเอาไปใช้ สุดท้ายเขาก็ถูกแบน เรียนทุกท่านในห้องนี้ ถ้าพวกเรายังคงทำแบบนี้ ผลลัพธ์มันมีแต่แย่ลง ผมไม่มีความศรัทธาในโรงเรียน แต่ผมมีความศรัทธาในผู้คน และถ้าเราสามารถปรับแต่งแผนสุขภาพ รถ และรูปแบบบน Facebook มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำให้การศึกษาปรับแต่งได้ เพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง อย่าทำในแบบที่โรงเรียนต้องการ เพราะมันไร้ประโยชน์ นอกจากเราจะดึงจิตวิญญาณจากนักเรียนแต่ละคนออกมาได้ นั่นควรเป็นหน้าที่ของเรา เราควรจะเลิกวิชาบังคับ แต่เราต้องเข้าถึงหัวใจของเด็กทุกคน แน่นอนวิชาเลขก็สำคัญ แต่ไม่สำคัญไปกว่าศิลปะหรือการเต้น ให้ทุกๆ พรสวรรค์มีโอกาสเท่าเทียมกัน ผมรู้มันเหมือนเพ้อเจ้อแต่มันกำลังเกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์ พวกเขามีชั่วโมงเรียนน้อยลง ครูมีรายได้มากพอ เด็กไม่มีการบ้าน พวกเขาเน้นความร่วมมือ แทนที่จะแข่งขันกัน แต่ที่เด็ดที่สุดคือ การศึกษาของพวกเขาทิ้งประเทศอื่นในโลกนี้แบบไม่เห็นฝุ่น ประเทศสิงคโปร์ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว โรงเรียนอย่างมอนติสซอรี่ โปรแกรมแบบ Khan Academy มันไม่ได้มีทางออกแค่ทางเดียว เราต้องไปกันต่อ แม้จำนวนนักเรียนจะมีเพียง 20%ของประชากร แต่พวกเขาคือ 100%ของอนาคตเรา ช่วยกันใส่ใจกับความฝันของพวกเขา และนี่คือความท้าทายที่เราต้องทำให้ได้ นี่คือโลกที่ผมเชื่อ โลกของปลาที่ไม่ต้องถูกบังคับให้ปีนขึ้นต้นไม้อีกแล้ว ผมขอสรุปเพียงเท่านี้
ตื่นก็ตื่นสวยๆถ้วยจานมาล้างงานบ้านบ่เฮ็ดเล่นเน็ตบัดมือแชทก็ไปหือตี 3ตี 4เป็นจังซี่ลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่า ลูกไผลูกไผลูกไผว่า
มีซีรีส์หากมีงานเที่ยวพ่อแม่เลี้ยวทางจังก็บ่พ้อรอผู้นำแสงสว่างเข้าบ้านเอิ้นใส่ขี้คร้านขี้คร้านลูกไผว่า
You some he I one when one you some buy I eat it.
เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตกหลุมรักญาติโยมขนาดโยมน่ารักเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้แต่กลัวจะบาปต้มมาม่าที่ว่าผิดนักเอ ยังไม่สู้พามีความรักเบ อยากจะทัดตัวโยมมากนักเอ อยากให้โยม สบตากัน เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตกหลุมรักญาติโยมขนาดโยมน่ารักเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้แต่กลัวจะบาปเป็นพระสงฆ์ออกบิณฑ
Ah, okay. On the rack.
I see.
Ah, okay. Okay.
Oh.
Got it. Got it. Oh, that's what that's for?
หมา หมาครับ หมา มาขอมือหน่อย มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อยหมา ขอมือหน่อย
ว้ายคำคมบาดใจ
Woody.
สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสมีทริคดีๆมาบอกกับการชาร์จแบตยังไงให้เต็ม 100%ไวๆนะคะ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามเลยนะ กดไลค์แล้วถ้าวิธีนี้ใช้ได้ไม่ได้ยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ โอเค วิธีการก็คืออลิสแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ชาร์จแบตตอนมันเหลือ 99%แล้วมันก็จะเต็ม100ไวขอบคุณค่ะ